ก็มีการสำรวจนะฮะในประเทศจีนนะว่าเออคนที่ซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยไปแล้วเนี่ยมาใช้เนี่ย ซื้ออีกไหมอ่าถ้าซื้อคันต่อไปอ่ะที่ใช้อีกไหมปรากฏว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่แล้วนะ ซื้ออีกซื้อสูงสุดนะครับเทียบกับต่างประเทศนะ ต่างประเทศนอกประเทศจีนเนี่ยถ้าไปถามแบบนี้นะ ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะซื้ออีก แล้วอีกประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ซื้อแล้วกูเข็ดแล้วกับรถไฟฟ้าอ่ะเนี่ยมันจะมีแบบนี้แต่ว่าคนจีนเนี่ยหลังจากได้ลิ้มลองรถไฟฟ้าเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อหมดนะซื้อกลับมาอีกนะเป็นเพราะหนึ่งเนี่ยผมวิเคราะห์แล้วกันนะใน facility ที่นี่มันดีเนี่ยผมออกไปข้างนอกเนี่ยก็เห็นถ้าเป็นป้ายเป็นป้ายทะเบียนสีเขียวเนี่ยก็คือรถไฟฟ้าเพราะมันจะได้เวฟภาษีด้วย อะไรเรื่อง energy อะไรก็ว่ากันไปรัฐบาลสนับสนุนนะฮะแล้วนอกเหนือจากเรื่องของ subsidize มันได้สิทธิพิเศษจากจากรัฐบาลสองคือราคามันถูกนะฮะเราได้ใช้แล้วมันประหยัดน้ำมันชิบหายเลยนะครับสามคือ facility มันมีให้เติมเยอะแยะไปหมดนะมันก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากในการเติมไฟฟ้าเท่าไหร่ที่นี่นะเพราะเขาสร้างค่อนข้างเร็วนะฮะ มีอย่างเดียวเลยที่ผมว่ารถไฟฟ้าอาจจะจีนก็คือราคาโยงลงเร็วอิบอายนะฮะราคาอันนี้ต้องทำใจราคาแบบ คือซื้อแล้วก็ ขับยาวๆไปแล้วก็ อย่าไปคาดหวังว่า ว่าจะขายแล้วได้อะไรนะเอาก็คือเป็นขยะไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันเผลอๆขายมามันก็ได้ตังค์ไม่เท่าไหร่นะคะลงโคตรเยอะเลยนะฮะเอ่อใครซื้อรถไฟฟ้าอย่าง บี วาย ดี เนี่ยเมื่อประมาณ สองสาม ปีก่อนเนี่ยอย่างราคาประมาณซื้อซื้อลิ่วซื้อชีว่านนะประมาณ แสนเจ็ดแสนแปด เอ่อ หยวนนะฮะตอนนี้ก็เหลืออยู่ สี่หมื่น หยวนเองนะครับ มันลงไปหมูเหลืออยู่เกินครึ่งอ่ะนะครับหนักไปเลยนะก็ อาจจะมีข้อไม่ดีตรงนี้บ้างนะครับแต่ว่าก็มีการสำรวจมานะจากที่ใช้เขาบอกว่าก็ซื้ออีกนะครับแล้วตอนนี้ แบรนด์รถไฟฟ้าที่ผมสำรวจมาล่าสุดไม่ทุกไม่ต้องพูดที่จดทะเบียนนะพูดที่เข็นออกมาในสู่ตลาดเนี่ยตอนนี้อย่างในจีนเนี่ยมีให้เลือกหนึ่งร้อยสามสิบเก้า แบรนด์นะเว้ยญี่ปุ่นเนี่ยมีรถรถญี่ปุ่นเนี่ยมีให้เลือกกี่แบรนด์อะเต็มที่ผมว่าไม่เกินยี่สิบแบรนด์นะตอนสมัยญี่ปุ่นแบบพีคๆนะฮะมีโอ้โหรถญี่ปุ่นเพียบรถยุโรปเองก็ ก็ไม่เยอะ อันนี้เป็นร้อยอันนี้ร้อยร้อยสามสิบเก้าแบรนด์นะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแบรนด์ที่ขายออกแล้วนะที่ขายจดทะเบียนในสี่ร้อยกว่าแบรนด์นะแต่ว่าขายจริงเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแบรนด์ที่มีรถออกมาขายจริงๆงั้นมันก็ไม่แปลกหรอกนะครับที่ราคามันจะห้ำหั่นกันแบบชิเป่งแล้วเราได้เห็น บี วาย ดี ที่บอกว่าเป็นเจ้าตลาดเนี่ย โอ้โหก็ต้องบอกว่าก็กำไรก็หดหายเป็นครั้งแรกนะฮะเป็นครั้งแรกที่ต้องยอมเอ่อเผาๆบ้างนะฮะหลังจากที่เอ่อปกติเนี่ยต่อให้ค่ายอื่นคือรถไฟฟ้ามันแย่งกันก็จริงนะครับหรือว่าจะแข่งแย่งกันยังไงเนี่ย บี วาย ดี ไม่เคยมีผลเพราะ บี วาย ดี มันสายป่านยาว แต่ครั้งนี้เราเห็นเป็นครั้งแรกว่า บี วาย ดี เองก็สะเทือนเหมือนกัน